สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ สวัสดีจ้ะ ไปแมวล่าพ่อ แมวล่ามาแล้ว บอกค่ะ ห้องก็สิเดินทางไปที่ ห้อง ห้องประชุมนะคะ เพราะว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ แหม อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อ๋อจ้าอ๋อจ้าอ๋อจ้า ไป แมวล่าครับ เที่ยวดีครับ พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ แม่ต้น
ของหนูบ่ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะพ่อ
น้องไอ้แพง
อันนี้ของผู้ใดให้ซื้อให้หนูก็พ่อ
ฮะ
อันนี้ของผู้ใดซื้อให้หนูก็
จากว่า
เนี่ย
ไปถาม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 เบิ่งเด้อไปถามเบิ่งถามเบิ่งถามไอ้แพง
อ่าโอเคค่ะ พี่แฮกสวัสดีค่ะ
ว้าย
ใช่ค่ะ แต่เอ๋โอ้ยมงกุฎใครอ่ะ
ใส่ห้องเสย
ของเจ้าเหรอ
อืม นี่ไง
ทำไมถึงเป็นของเจ้า
พี่น้องอันปีนี้อาจสิเห็นแอดมินขึ้นนั่นลำนะ
อ๋อ เออมีลำเพลินเหรอ
อืม
แอดมินสิขึ้นฟ้อน
เดี๋ยวสิซื้อมุ้งแถมาสามพัน
บ้า
ครูเพิ่งเกิด
นี่นะคะ เสื้อพี่ฮักแพงไม่น่ารักจัง อันนี้พ่อคนไหนซื้อให้หนูบ่รู้นะคะ จะต้องไปถามพี่แพง เขาเริ่มหรือยังเอ่ยแมวล่านี่ เดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ใครซื้อให้หนูนะ พ่ออะไรสักอย่างตายละ นี่นะคะขอบพระคุณหลายๆเลยค่ะพ่อที่ชอบ ที่ที่นาโนร้อง <laughs>
เคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสาอย่างน้อสายลมวีกระแสลมพัดมาทีหรือนี่คนคอยเวหาจำคำได้สัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไม่รู้ทางการแล้วนั้นที่บอกมาดังสัญญาใจ โทษอายใจบ่ฮักจะเถือโทษอายใจบ่ฮักจะเถือบ่เราเหลือได้เดินยังใจตึงใจคนหัวเฮาครับไปว่าว่าเขาคงคงเสือสิบอกไปเมืองที่อยู่หน้ากับน้องสายลมบอกที่ใจว่าหอดแล้วนะหอดยามแล้วนะแค่โตอายโบคืนเมื่อวันเตือนน้องเดินคำคนสร้างว่าไปพอได้อยู่หน้าเวียงสี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วเตือนใจ
พี่นาโนร้อง
โทษอายโทษโทษกันมีกับตอนนี้ เห็นมือถือปิดน้องเห็นคือคนวายมีคนเขาบอกว่ามือถือมันคนหลายใจบอกไว้รับสายหัวไหลโทร มา อยู่ที่คำที่สัญญาไอเพียงสายลมมีนะคือคนไปบอกว่าไปของเวียนหา มันสาเหมือนลมพัดพาว่าไอมีแฟนใหม่
อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะของแมวล่าของเรา
คอยอยู่นะ ให้เมื่อไอสาคนมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเว้าใจจนน้องมีน้ำตา สัญญาณน้องคงลงฟังสัญญาเขาคงลงฟังเสียงลมตึมตึมพัดสายให้ยามาเรียกกันไกลไกลจากมือใดบ่นอนอจะรอเพื่อพ่อหน้าอายจะอยู่หรือไปก็แค่ได้ยินจากปากอายอย่าฝากให้ลมสไลด์สากคนหลายใจอย่าหลายบาง อย่าหลาย บาง
<laughs> ยังเอาบุเด
อันนี้พี่อาลา อาลา ไปให้เสร็จไปลอง
เลิศค่ะ
โอเคป่ะไอ้
เลิศค่ะ
ไปลองเพลงเล่นๆปะ
เลิศค่ะ
ที่หนึ่งค่ะ
ลองเพลงเล่นๆ
ไปไปไปนั่งเร็วๆจะได้เข้ารายการเร็วๆพี่กดไม่มาจะดำเนินรายการนะวันนี้
พี่ลาโนดำเนินรายการนะคะวันนี้
อีหลีมาก
เอาเพลงอย่างดีวะลองเพลงอย่างเล่นดีวะ
มามามานั่งเร็วๆของมานั่งกลางบอก
เอากดมามาผมมาเนี่ย
กดไม่มามาเลยจ้า
ผู้ว่าเก่งบ่มากทุกคน
กดกดจะมาสายนิดนึง
ร้องเพลงอะไรดีวะวันนี้
เริ่มมีเป็นอย่างไรปะนั่นแล้วไปอยู่เดียว มันโหลดแล้ว
สายลมเดือนตุลา
ร้องเพลงอะไรดีวะไอเมลร้องเพลงอะไรดีวะ
มามาเร็วเร็ว นางเอกมานั่ง
จากใจแฟนเก่าเอาจากใจแฟนเก่าค่ะ
นางเอกดำเนินรายการเร็ว
ค่ะ
เอามาพร้อมกันเบิดโลด
ลองลองเล่นๆกันได้ไหม ยังยังยัง ไม่ไปใส่เบิร์ด
มาให้ มามามาเต็ม มาให้มันเต็มแก้มมานั่งข้างหน้าเร็วน้องแก้มมานั่ง
ไม่รู้ค่ะหนูลองเล่นไปก่อน ค่ะ
มาน้ำหวานมานั่ง น้ำหวานมานั่งข้างเออ
เตรียมแชร์กันนะครับเตรียมแชร์
เอามานั่งนี่ก็ได้หนูมานั่งข้างหลัง
บอสมาน้ำหวานมานั่งก่อน
กันนะครับ
นั่งนี่แหละโมเสียงดีๆไม่นั่งนี่
โอเค
พอเก้าอี้ข้างมานั่งข้างๆพี่
ลองเล่นๆรอก่อนนะคะ ค่ะ
เพลงหยังบอกอาจารย์
บอกไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอแก พี่หวานมานี่พี่หวาน
เอาเก้าอี้มานั่งให้พี่หวานมานั่งนี่ แกมานั่งข้างๆนี่ก็ได้
ค่ะค่ะ
น้ำหวานมานั่งข้างฉัน
เดี๋ยวพี่หวานนั่งนี่เลยเดี๋ยวหนูนั่งข้างหลัง
พี่นิวไปใส่ อันนั้น
เล่นเล่นก็ได้ค่ะหนูลองเล่นเล่นซื่อๆให้หนูพี่แม่บ่
ตัวเอง เก้าอี้สีชมพูอยู่ข้างๆไหนไปเอามาให้มัน
อ๋อ
เอก พาพี่ไปเอาเก้าอี้
ออกจากหลายบ่ยากปานใด ลบคำว่าอาย